เร็ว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  ลุกขึ้นเดินมา เร็วเดินมาลงอ่างเร็ว มาเดินมา อ่างอยู่ทางไหน เร็ว ถอยหลังออกมา เร็วเข้า มาลงอ่าง อ่างอยู่ทางไหน เร็ว เดี๋ยวเข้า อย่าลีลาเยอะ มาเดี๋ยวเข้า จะได้กินปลา ทางไหนอ่างอยู่ทางไหน เดินแล้วเข้า เดินไปหาอ่างเลย เดินว่างง่ายๆจะโตเร็วๆ ไปแล้วเข้า ยืดคอขึ้นอ่างนี้ขึ้นได้ไหม ขึ้นอ่างนี้ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวเข้า ยืดคอขึ้นอ่างนี้ขึ้นได้เปล่า ขึ้นไปเลยไม่ต้องรอให้อุ้ม เร็ว ขึ้นไปเลย เอาไปไหนแล้วเนี่ย เดินไปห้องนอนแล้วมาห้องนอน ไปเปล่าไปห้องนอนเลยเปล่า ไปห้องนอนเลยเปล่า หรือจะลงอ่าง ให้เลือกเอาข้างไหน แต่หลังกลับไปลงอ่าง ไม่ต้องไปห้องแล้วมืดแล้วไปลงอ่างเลย ไปไหนต่ออีกก็เอา กลับมาที่เดิมอีกแล้วอู้ ไหนอ่างเราไหนอ่าง เร็ว อ่างอยู่ไหน นี่กลับมาลงอ่างนี่เร็ว เอาไปไหนแล้ว เอาไปไหนแล้ว เร็วกลับมา ถอยหลังกลับมาจะได้ไปกินปลาจะได้ปลามาให้ รอนานแล้ว ไปเร็ว เร็วถอยหลัง นะเร็ว รออยู่เนี่ย มา เร็วมาลงอ่างเนี่ย จะได้กินปลาเร็ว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  เร็วเดินเร็วเข้า เดิน เดินเร็วๆดิเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าขาเราสั้นนะ ไหนอ่างอยู่ไหน ขึ้นไปเลย ขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไม่ได้เห็นไหม ไม่เคยสำเร็จเลยเรื่องลงอ่างนี่ขาก็สั้นคอก็ยาว เดี๋ยวพ่อช่วย เอ๊ะช่วยยังไงดีเนาะมือเดียวด้วยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ โอ้25 โลยกไม่ขึ้นอ่ะ25 โลยกไม่ขึ้นเลยมือเดียวทำไงดี มีโชคลงเองได้ไหม ขึ้นเองได้ปะ